หมุนก่อนสวัสดี ข้างนี้สวัสดีโอเค ไป หมุนก่อนหมุนก่อนแล้วอ่าสวัสดี สวัสดีข้างนี้ด้วยสวัสดี หมุนหมุน อ่าไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยสวัสดีรอบหน้า
Wow.
หมุนก่อนหมุนก่อนแล้วหมุนก่อนหมุน หมุนสวัสดี สวัสดีโอเค อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนหมุนสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยสวัสดีข้างนี้โอเค อร่อยไหมอร่อยไหม อ่าหมุนหรือยังหมุนหมุนหมุนก่อนแล้วหมุนก่อนแล้ว หมุนก่อนหมุนก่อน หมุนหรือยัง อ่ะหมุนก่อนแล้วหมุนก่อนแล้ว Peemai อย่ามึนดิลูก แล้วหมุนก่อนแล้ว อย่ามึนอย่ามึนหมุนก่อนหมุนก่อนหมุน หมุนก่อนเร็วอย่ามึนดิเอาหมุนแล้วหมุนหมุนหมุน หมุนก่อนแล้ว หมุนก่อนหมุนก่อนแล้วหมุนก่อน เอาทำไมไม่หมุนล่ะ Peemai อย่ามึนดิหมุนก่อนแล้วหมุนโชว์ก่อนแล้วเอาสวัสดีก่อน สวัสดีข้างนี้ด้วย สวัสดี อ่ะ ไป มึนนะมีมึนเล็กน้อยนะ อืม อ่าหมดแล้วยังหมุนหมุนก่อน Peemai หมุนก่อนแล้ว เอาเสร็จแล้วหมุนหมุนแล้ว หมุนแล้ว อ้าว ทำไมไม่หมุนแล้วลูก Peemai จะมาอยู่ๆ Peemai ช็อตไปเลยอ่ะ หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนแล้ว หมุนโชว์ก่อน หมุนแล้วหมุน หมุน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 แล้ว Peemai หมุนก่อนลูก หมุนโชว์ก่อนแล้ว หมุนก่อนหมุนก่อนหมุน หมุน Peemai หมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้วมันเป็นอะไรของมันวะ มาจากไหนเนี่ยฮะ มาจากไหนชื่ออะไร ชื่ออะไรเราอะ ชื่ออะไรมาจากไหน ฮะ มาจากไหนชื่ออะไร อ้าวนอนแล้วนอนแล้ว กินหญ้ากินหญ้านี่แมวป่วยนี่ว่า ป่วยอยู่เหรอกินหญ้าเนี่ย ป่วยอยู่เหรอ